สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชม รายการอุทยานคนดีนะครับผ่านวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งนะครับที่ให้ผมได้กลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องอีกท่านพี่น้องครับ ในการเป็นผู้ศรัทธานะครับคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราก็ ต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามหลักการทำตามครรลองของอิสลามซึ่งหนึ่งในรูปแบบหรือว่า ต้นแบบของเราก็คือแบบอย่างที่เราได้เรียนรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างหลักในการที่เราจะต้องปฏิบัติตามนะครับเพราะว่า ในคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยบอกว่าถ้าใครก็ตามที่ รักอัลลอฮ์และรอซูล ก็จะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือถ้าต้องการที่จะให้อัลลอฮ์รักเนี่ยมันก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีแบบอย่างของท่านนบีนี้ไอการปฏิบัติตามก็คือการเรียนรู้แล้วก็เอาสิ่งที่เรียนรู้นั้นมาสู่การปฏิบัติในตัวเราซึ่งไอสิ่งที่เราจะเรียนรู้จากท่านนบีเนี่ยมันก็คือการเรียนรู้หะดีษของนบีนั่นแหละการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันเป็นภาคปฏิบัติของท่านนบีเพราะหะดีษเนี่ยมันประกอบไปด้วยเรื่องของคำพูดของท่านนบีการกระทำของท่านนบีการยอมรับของท่านนบี สามอย่างเนี่ยคือหลักของหะดีษนั่นเองคือหลักที่เราเรียกว่าซุนนะห์นั่นนะครับซุนนะห์ก็คือแบบอย่างที่เราเรียนรู้ผ่านหะดีษนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเรา ต้องการที่จะ ถือได้ว่าเป็นอุมมะห์ของท่านนบีอย่างแท้จริงเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามแบบอย่างของนบีอย่างแท้จริงก็ต้องมาเรียนรู้ว่านบีสอนอะไรนบีบอกอะไรนบีทำอะไรไว้นะครับมันก็มีรูปแบบกว้างๆนะครับที่บรรดาอุลามะเขาก็รวบรวมเอาไว้ให้ว่าเอาละสิ่งต่อไปนี้เนี่ยข้อแนะนำต่อไปนี้เนี่ย มันควรจะเป็นสิ่งที่เราเอามาเป็นวิธีการปฏิบัติในชีวิตของเราในตัวของเราเพื่อให้เรานั้นเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอุมมะห์หรือผู้ที่ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีอย่างแท้จริงนะครับก็ไล่เรียงไปเป็นข้อๆไปอย่างข้อที่1นะครับที่อุลามะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะพูดถึงข้อนี้ก่อนเวลาเขากำหนด อะไรก็ตามที่มันจะเป็นแนวทางให้เราได้เดินไปเนี่ยอย่างแรกเขาก็ต้องให้พวกเราเนี่ยเคลียร์ก่อน นะให้ทุกคนเนี่ยได้เคลียร์ในเรื่องของการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องซะก่อนหรือพูดง่ายๆก็คือว่าบาปความผิดใดๆเนี่ยที่มันติดตัวเรามาเนี่ยมันจะต้องถูกขจัดออกไปนั่นเองมันจะต้องถูกลบล้างออกไปมันจะต้องถูกทำให้หมดไปเพื่อ ให้ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่เริ่มนับหนึ่งใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นว่าเวลาใครก็ตามที่ครั้งหนึ่งในอดีตอาจจะเป็นคนไม่ดีวันนี้อยากจะเป็นคนดีวันนี้อยากจะเป็นคนที่ เดินตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีการสำนึกผิดขอลิขโทษต่ออัลลอฮ์ซะก่อนจะต้องมีการ ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะก่อน ต้องให้พระองค์เนี่ยเมตตาซะก่อนนั่นเองเพราะนั้นการเตาบะห์การสำนึกผิดการขอลิขโทษจึงถือว่าเป็นด่านแรกในการที่จะทำให้ คนคนหนึ่งนั้นได้รับ คุณงามความดีจากสิ่งที่เขาปฏิบัติเพราะถ้าหากว่ายังมีความผิดพลาดอันนี้อยู่บาปอันนี้ยังคงอยู่มันก็เหมือนเป็นประตูเป็นกำแพงขวางกั้น ในการที่จะให้อัลลอฮ์นั้นยอมรับในความดีที่เขาได้ปฏิบัติแต่ถ้าหากว่ากำแพงเหล่านี้มันถูกทำลายลงไปมันถูกทำให้หมดไปด้วยการสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลางานต่างๆที่เขาได้ทำเนี่ยมันก็จะถูกยอมรับมันก็จะถูกตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และโอกาสของคนที่สำนึกผิดเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตราบใดที่ยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้เนี่ยคนที่มีข้อผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถที่จะได้รับความเมตตาสามารถที่จะได้รับความ อนุเคราะห์นะครับได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตลอดเวลาอยู่แล้วคนที่สำนึกผิดบ่อยๆเนี่ยดีนะครับเขาจะ ทำให้ เป็นหนึ่งเป็นคนที่สำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่เป็นประจำแล้วก็ทำให้การงานต่างๆที่ตัวเองทำนั้นเป็นการงานที่ มีคุณค่าขึ้นมานะครับเพราะถ้าหากว่าไม่มีความเขาเรียกมันยังไม่สำนึกผิด ความผิดมันก็ยังติดตัวอยู่ทำความดีมันก็ยังไม่ถูกตอบรับอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต้องมาตรวจสอบตัวเองบ่อยๆเราต้องพยายามหาให้เจอว่าเราผิดเรื่องอะไร เราทำในสิ่งอะไรที่มันเป็นการฝ่าฝืนทิ้งละหมาดบางคนบอกทิ้งละหมาดมาตั้งแต่ต้นวันนี้ต้องมาปรับปรุงชีวิตของเราสมัยปรับแต่งชีวิตของเราสมัยละหมาด5เวลาให้ครบละหมาดสุนัตให้เยอะจะได้ไปชดเชยกันจะได้ไปทดแทนกันไม่ต้องไปละหมาดเพิ่ม5เวลานะ5เวลามันก็5เวลาของมันอยู่นั้นแหละครับแล้วก็ใส่รอวาติบเข้าไปหรือนวาฟินใส่เข้าไปแล้วก็สุนัตวาระต่างๆใส่เข้าไปจะได้ไปชดเชยกับไอ้สิ่งที่ผ่านมาหรือถ้าใครมีทรัพย์เยอะๆใครมีทรัพย์เยอะๆนะครับวันนี้มาฟังเรื่องราวของศาสนารู้แล้วว่าโอ้เราต้องจ่ายซะกาตนี่เพราะเรามีเงินเป็นล้านๆเลยแต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้เราไม่ได้สนใจศาสนาวันนี้มาสนใจศาสนาแล้วเนี่ย จะต้องทำยังไงจ่ายซะกาตย้อนหลังไหม ไม่ต้องครับไม่ต้องนะให้เราสำนึกผิดให้เราเตาบะห์แล้วจ่ายซะกาตปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าซอดากอให้บ่อย การทำซอดากอให้บ่อยเพราะซอดากอเขาไม่ได้บังคับแต่เราทำได้ด้วยความสมัครใจจะมากจะน้อยก็ทำให้บ่อยเพื่อมันจะได้ไปชดเชยไปทดแทนกับไอ้ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในเวลาที่ผ่านมานั่นเองเห็นไหมครับก็มีวิธีปฏิบัติอยู่แล้วหรือถ้าใครดื่มเหล้าเมายามาโอ้โหทั้งชีวิตมากับเนื้อกับตัวได้ตอนอายุ50อย่างเงี้ย นะก็เอาละก็ถือว่าอัลลอฮ์ยังเมตตา ก็ต้อง เปลี่ยนสมัย นะ จะต้องไม่สนใจกับไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วก็จะต้องทำความดีเยอะๆ ให้มันไปลบล้างไอ้สิ่งที่มันเป็นความชั่วเหล่านี้ให้ได้ ก็วิธีปฏิบัติมีตั้งเยอะแยะแหละครับเพราะนั้นไอ้การสำนึกผิดเนี่ยมันคือการที่เรานั้นยอมจำนนต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงยอมรับก่อนว่าเราผิดยอมรับก่อนว่าเราทำความชั่วยอมรับก่อนว่าเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ เสียอกเสียใจ เอาแบบจริงๆนะครับในเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาในการทำความดีสมัย แล้วก็อย่าได้หมดหวังอย่าได้สิ้นหวังลาตักนาตูมิรอห์มะติลละห์อัลลอฮ์บอกอย่าได้สิ้นหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทำความผิดขนาดไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่งคนที่ตั้งภาคีก็ตามนะครับคนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตามถ้าวันนี้สำนึกผิดได้จริงๆเนี่ยอัลลอฮ์เมตตานะครับ เพราะอะไรเพราะยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่อัลลอฮ์ให้โอกาสท่านนบีจึงบอกว่ามันตาบะกอบละอันตะตุลุอัชชัมส์มิลมักริบิฮาตาบัลลอฮุอะลัย ใครก็ตามที่เตาบะห์ตัว สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงก่อนดวงอาทิตย์ที่มันจะขึ้นจากทิศตะวันตกเนี่ย นะปกติทุกวันนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงตะวันออกนะครับ ถ้ามันขึ้นทางทิศตะวันตกเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแหละแปลว่าวาระสุดท้ายของโลกนี้มาถึงแล้วโอกาสสำนึกผิดกับเนื้อกับตัวไม่มีแล้วแต่วันนี้มันยังไม่ใช่โอกาสมันเลยยังมีไงครับเมื่อเราผิดพลาดอะไรก็ตามเนี่ยหาให้เจอนะครับแล้วก็ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความเมตตาของอัลลอฮ์คืออัลลอฮ์ จะยกโทษให้จะให้อภัยครับ ไม่ว่ามันจะเป็นบาปใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ให้เราได้มีเจตนาที่แท้จริงแล้วกันว่าเราจะกลับเนื้อกลับตัวเราจะทำซินาจะเล่นการพนันจะลักเล็กขโมยน้อยจะทำความชั่วอะไรก็แล้วแต่มันสามารถแก้ไขได้ครับด้วยการเตาบะห์ตัวและหวังว่าอัลลอฮ์จะตอบรับนั่นเองนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่นบีได้สอนก็คืออันดับแรกอยากให้การงานนั้นเป็นการงานที่ถูกตอบรับต้องเคลียร์ตัวให้มันพ้นจากข้อผิดพลาดทั้งหลายจากความชั่วทั้งหลายด้วยการอัตเตาบะห์ซะก่อนนั่นเองเอาละทีนี้ ต่อมาก็คือว่าเมื่อเราอยู่ ในวิถีชีวิตที่ถูกต้องแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตามมาก็คือว่าเราจะต้อง ไม่ลืมอัลลอฮ์นั่นเอง จะต้องไม่ลืมอัลลอฮ์จะต้องตระหนักเสมอว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราอัลลอฮ์คือผู้ที่ คอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมของเรา ถ้าเราตระหนักอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะไม่กล้าในการที่จะทำความชั่ว เราไม่กล้าในการที่จะทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนไม่กล้าลักขโมยไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรอยู่แล้ว นั้นไอการรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือการซิกรุลลอฮ์เนี่ยจึงถือว่าเป็นการสร้างอีหม่านให้มันเกิดขึ้นในตัวของเราเป็นการสร้างความคุ้นเคยสร้างความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าเราคุ้นเคยกับพระองค์ เวลาเราขัดสนเดือดร้อนขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเมตตา แต่ถ้าเราไม่คุ้นเคยกับพระองค์เนี่ยอย่าได้ อย่าได้กล้าในการที่จะไปขอต่อพระองค์โดยเด็ดขาดเพราะอะไรอ่ะเพราะเราไม่เคยสร้างความคุ้นเคยกับพระองค์เลยวันนี้เราจะมาขอความช่วยเหลือไม่กระดากบ้างหรือ เห็นไหมครับว่าวิธีการในการที่เราจะขอความคุ้มครองขอความช่วยเหลือเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ในขณะเดียวกันมันต้องคุ้นเคยกันบ้างเหมือนเราจะขอความช่วยเหลือกับใครสักคนเอาคนก่อนนะฮะเวลาเราต้องการที่จะไปหยิบยืมเงินทองใครเขาเราก็ต้องรู้จักเจ้าของบ้านคุ้นเคยกันเขาไว้เนื้อเชื่อใจเราเราถึงจะ ไปยืมเขาแล้วเขาถึงจะกล้าที่จะให้ยืมแต่ถ้าไม่คุ้นเคยกันใครมันจะกล้าใช่ไหมครับแล้วก็ใครก็ตามที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยโอกาสขาดทุนมีสูงเลยนะครับโอกาสที่จะไม่ได้รับความสำเร็จของชีวิตเนี่ย เยอะเลยมันอะรอดอันซิกรีฟาอินนะละฮูมาอิชะตันดังกะที่อัลลอฮ์บอกใครหันหลังให้การรำลึกถึงฉันเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ลำเค็ญจะมีชีวิตที่ลำบากจะมีชีวิตที่ขัดสนสังเกตดูถ้าเราขัดสนเดือดร้อนวันนี้เนี่ย แล้ว ไม่มีใครมาช่วยเลยหรือว่ามันอยู่แต่ปัญหานี่มันเดิมๆลองคิดดูสิครับว่า เราเคย นึกถึงอัลลอฮ์หรือเปล่า เราเคยรำลึกถึงพระองค์หรือเปล่าเพราะว่าไอ้การรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยมันทำให้ตาชั่งแห่งความดีของเราเนี่ยมันเต็มด้วยนะแล้วมันทำให้เราเนี่ยร่ำรวยด้วย ร่ำรวยในเรื่องของผลบุญนะครับ คนเนี่ยถ้าผลบุญร่ำรวยเนี่ยขัดความขัดสนในดุนยาเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กครับมันเป็นเรื่องเล็ก และไอการกล่าวประโยคสั้นๆง่ายๆเนี่ยมันก็เป็นการเติมเต็มในตาชั่งแห่งความดีเราคงจะเคยได้ยินหะดีษของท่านนบีนะครับที่ท่านนบีบอกว่า กะลิมาตานี ฮะบีบาตานีอะลัลลิซานีซะกีลาตานีฟิลมีซานีฮะบีบาตานีอิลัรเราะห์มานซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอะซีม นี่คือคำพูดง่ายๆนะครับที่ท่านนบีได้สอนให้เราต้องกล่าวเพื่อเป็นการสร้างความคุ้นชินระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำให้อัลลอฮฺทรงพอพระทัยในตัวเราด้วย ท่านนบีบอกว่าสองคำ ที่มันคอฟีฟาตานมันเบาเหลือเกินในการออกเสียงพูดง่ายออกเสียงง่ายเปล่งวาจาง่ายไม่ได้ลำบากอะไรเลย แล้วก็มันหนักในตาชั่ง คำพูดที่มันหนักอึ้งบนตาชั่ง และมันเป็นฮะบีบาตานิอิลัรเราะห์มานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัย นั่นคือประโยคสั้นๆซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอะซีมมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ และการสรรเสริญนั้นเป็นและด้วยการสรรเสริญต่อพระองค์และก็มหาบริสุทธิ์ต่อพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ก็คือสรรเสริญอัลลอฮ์ตัสบีฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือในบางหะดีษเราอาจจะเคยได้ยินถึงการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร นั่นก็เป็นอีกสำนวนหนึ่งที่เราสามารถอ่านได้จะยังไงก็แล้วแต่นะครับไอ้ประโยคเหล่านี้เนี่ยมันคือประโยคที่มันทำให้ตาชั่งแห่งความดีของเรานั้นมันเต็มและมันเป็นการสร้างความคุ้นเคยสนิทสนมความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกว่าซิกรุลลอฮ์นั่นแหละเพราะฉะนั้นการว่าซิกรุลลอฮ์เนี่ย ไม่ใช่มานั่งล้อมวงกันก็ส่งเสียงดังๆเปล่าครับมันของใครของมันซิกรุลลอฮ์เนี่ยดีที่สุดมันก็คือลักษณะที่เรากล่าวโดยที่เรากับอัลลอฮ์เท่านั้น ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะนั่นคือความจริงใจความบริสุทธิ์ใจนั่นเอง ทีนี้ แน่นอนว่าเมื่อเราได้เรียนรู้มาแล้วว่าเราต้องรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันบ่อยๆเราก็จะต้องรู้ต่อมาอีกเหมือนกันว่าอัลลอฮฺสั่งใช้ให้ทำอะไร นั่นสิ่งที่หะดีษได้สอนเอาไว้นะครับเพราะว่าหัวข้อของเราก็คือว่าคำเตือนหรือคำแนะนำข้อแนะนำจากหะดีษของท่านนบี เตือนให้เราได้เตาบะห์ตัวบ่อยๆเตือนให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์บ่อยๆเตือนให้เราได้สนใจและพิถีพิถันในการอาบน้ำละหมาดซึ่งเป็นต้นทางของการละหมาดซึ่งเป็นต้นทางของการทำอิบาดะห์ ถ้าละหมาดของเรา เต็มที่ละหมาดของเราถูกต้องแต่ต้นทางมันไม่ถูกต้องคือน้ำละหมาดมันใช้ไม่ได้อาบน้ำละหมาดไม่ทั่วมันก็จะพลอยทำให้ละหมาดของเรา ถูกลบไปด้วยเป็นโมฆะไปด้วยเป็นศูนย์ไปด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นการละหมาดเป็นสิ่งสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันต้นทางของมันก็คือการอาบน้ำละหมาดอันนี้ก็สำคัญ แล้วผลบุญของการอาบน้ำละหมาดโอ้เยอะแยะเลยทีเดียวมีมากมายเลยทีเดียว เพราะอะไรครับเพราะน้ำละหมาดเนี่ยมันจะไปลดบาปมันจะไปทำให้บาปที่ติดตัวเราเนี่ยค่อยๆถูกปลดออกไปค่อยๆถูกทำให้หมดไปนั่นเอง ท่านนบีบอกว่ามันตะวัดดะอะฟะอะฮซะนันวูดูอะ คอรญัตคอตอยาฮุมินญะซะดีฮิฮัตตาตัครุจามินตะฮติอัศฟาริฮิ ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่ตะวัดดะอะอาบน้ำละหมาดพิถีพิถันเลยนะ ไม่ใช่รีบๆนะไม่ใช่ลวกๆด้วยนะครับสางนิ้วให้ทั่วล้างมือให้ทั่ว ขอบเขตต่างๆที่ถูกกำหนดเอาไว้เราก็เต็มที่และทำให้สมบูรณ์ใครก็ตามที่อาบน้ำละหมาดและอาบน้ำละหมาดอย่างดีด้วย แน่นอนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น น้ำเนี่ยเป็นที่รู้กันว่ามันคือสิ่งที่เอามาชำระล้างทำความสะอาดเพราะนั้น เมื่ออาบน้ำละหมาดไอ้น้ำละหมาดเนี่ยมันก็ไปชำระล้างอะไรด้วยคอตอยาหูความผิดของเขาความชั่วของเขามินญะซาดิฮิจากร่างกายของเขา มันทำให้ความชั่วความผิดหมดไปด้วยนี่คือภาคผลที่มันเกิดขึ้นจากผลของการอาบน้ำละหมาด แม้กระทั่งว่าที่มันอยู่ใต้ลิปใต้เล็บเนี่ยนะครับคืออยู่ซอกเล็บของเราเนี่ยมันก็หลุดไปด้วยก็ถูกชำระล้างไปด้วยการอาบน้ำละหมาดด้วยหนึ่ง ดังนั้นมันตะวัดดะฟะกอละอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุอิลลาฟุติฮัตละฮูอับวาบุนญันนะอัสซะมานียะยัดคุลุมินอัยฮาชาอะ ท่านนบีบอกว่าและหลังจากอาบน้ำละหมาดแล้วเห็นไหมครับคือพออาบน้ำละหมาดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อาบแล้วลวกๆแล้วจบการเปล่ามันมีดุอาอีก ความสมบูรณ์ของมันก็อยู่ที่อ่านการอ่านดุอาด้วยอาบน้ำละหมาดสมบูรณ์เสร็จแล้วก็ต้องอ่านดุอาด้วยท่านนบีจึงบอกว่าใครก็ตามที่อาบน้ำละหมาดแล้วนะ แล้วปฏิญาณตนคือประโยคนี้มันเป็นประโยคปฏิญาณตนอยู่แล้วนะครับอย่างที่เรารับทราบก็คือฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์และขอยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นอับดูฮูวะรอซูลุฮ์เป็นบ่าวของพระองค์เป็นศาสนทูตของพระองค์ คนที่อ่านดุอาหลังอาบน้ำละหมาดแล้วเนี่ย ในหะดีษบอกว่า นอกจากว่า สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือฟุติฮัตละฮูอับวาบุนยันนะอัสซามานียะประตูสวรรค์ทั้ง8บานเนี่ยจะถูกเปิดให้แก่เขา ถูกเปิดประตูสวรรค์มี8บานนะครับ ถูกเปิดให้แก่เขาอิยะดะคูลูเขาจะเข้าประตูไหนมินไอฮาชาประตูไหนก็ได้เห็นไหมครับนี่คือ สิ่งที่อัลลอฮ์ตอบแทนให้ เป็นค่าตอบแทนเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ให้กับคนที่อาบน้ำละหมาดเองนะ ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอาบน้ำละหมาดเนี่ยภาคผลรอขนาดนี้แล้วถ้าละหมาดด้วยโอ้ท่านี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยผลบุญก็จะไหลมาเทมาเลยทีเดียว พออาบน้ำละหมาดเสร็จเรียบร้อยแน่นอนอาบน้ำละหมาดมันก็ต้องไปละหมาดแหละครับ ผลบุญของการไปละหมาดก็มีอีกหะดีษจึงเสนอให้เรานั้นได้สนใจในเรื่องของอัลซิฮาบิลัลมัสยิด ก็หมายถึงว่าการเดินทางไปมัสยิดการไปละหมาดที่สุเหร่าเนี่ยแหละครับถือว่ามันก็จะมีภาคผลรองรับไอ้ทุกย่างก้าวที่เราเดินไปอ่ะท่านนบีบอกว่ามันก็ดาอิลัลมัสยิดใครก็ตามที่เดินทางไปมัสยิดในช่วงเช้าก็ดี เอารอฮะหรือในช่วงเย็นก็ตามนะ อาอัดดัลลอฮุละฮูฟินญันนะ อาอัดดัลลอฮุละฮูฟินญันนะนุซุลันกุลละมากอดาเอารอฮะไม่ว่า จะไปช่วงเช้าหรือจะไปช่วงกลางช่วงเย็นก็แล้วแต่เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเตรียมที่พำนักเอาไว้เป็นการตอบแทนนะครับเตรียมที่พำนักเอาไว้ให้ในสวนสวรรค์เพราะนั้นคนที่ละหมาด คนที่อาบน้ำละหมาดคนที่เดินทางไปละหมาดโอ้ผลบุญ ทุกขั้นตอนครับผลบุญมันเตรียมไว้ให้กับพวกเราแล้ว หรือใครก็ตามที่อาบน้ำละหมาดแล้ว แน่นอนการอาบน้ำละหมาดอย่างที่ผมบอกมันจะต้องมีความพิถีพิถันหนึ่งในนั้นคืออัสซิวาก อัสซิวาก ก็คือการใช้ไม้ข่อยการแปรงฟันนั่นแหละครับในโลกปัจจุบันในยุคปัจจุบันเราเนี่ยเราใช้ยาสีฟันเราใช้แปรงสีฟันได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ในการแปรงฟันเนี่ยถือว่าเป็นการทำให้ปากสะอาดและเป็นสิ่งที่ มนุษย์ชอบอยู่แล้วและที่สำคัญอัลลอฮ์ทรงรักทรงพอพระทัยนะ และก็กำชับสั่งใช้มาเลยว่าควรจะต้อง แปรงฟันบ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนจะอาบน้ำละหมาดเนี่ยหรือว่าก่อนจะคือในขั้นตอนของการอาบน้ำละหมาดนั่นแหละในหะดีษนบีจึงบอกว่าเลาลาอันอาชุกะอะลาอุมมะตีละอัมรตุฮุมบิซิวากิอินดะกุลิศอลาติน หากมาดแม้นว่าไม่เป็นความลำบากเหนือประชาชาติของฉันแล้วก็ฉันจะใช้ให้พวกเขาทำการซิวาก ก็คือการแปรงฟันทุกครั้งที่จะไปนมาด การแปรงฟันทุกครั้งที่จะไปนมาดหรือการแปรงฟันทุกครั้งที่อาบน้ำละหมาดนั่นเองเพราะฉะนั้นการแปรงฟันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำให้ปากสดชื่นแล้วทำให้ไม่มีกลิ่นปากคนรอบข้างก็อยากจะคุยกับเราด้วยแล้วที่สำคัญอัลลอฮ์ทรงรักทรงพอพระทัยเห็นไหมครับนี่คือความพิถีพิถันของอิสลามที่เราจะเห็นว่าทุกขั้นตอนชีวิต อัลลอฮ์ให้นบีมาสอนกับพวกเราหมดเลย มีความผิดสำนึกผิดเยอะๆอยากให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือรำลึกถึงอัลลอฮ์บ่อยๆจะไปนมาดอาบน้ำละหมาด เดินทางไปแปรงฟันให้เรียบร้อยพอไปนมาดแล้วอัสซอลาไปสู่การนมาดแล้วทำยังไงอ่ะเมื่อไปสู่การละหมาดก็ต้องละหมาดอย่างพิถีพิถันละหมาดอย่าง สมบูรณ์ด้วยนั่นเองถ้าละหมาดไม่เต็มที่กับการละหมาดรุกลไม่ครบหรือว่าไม่พิถีพิถันการละหมาดอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะครับมามินอิมริอิมมุสลิมินตะฮดุรุฮุศอลาตุนมักตูบะตุนฟะยุฮซินวุดูอะฮาวะคุชูอะฮาวะรุกูอะฮาอิลลาคานัตกัฟฟาเราะห์ลิมากับละฮามินัซซุนูบมาลัมยุติกะบีเราะตมาลัมยุตะกะบีเราะตัน วะซาลิกัดดะฮรุกุลลุท่านนบีบอกว่าใครก็ตามที่ถึงเวลาของการละหมาดแล้วนะละหมาดฟัรดู5เวลานะครับละหมาดครบถ้วนอาบน้ำละหมาดครบถ้วนแล้วก็มีความคูชัวในการทำการละหมาดรุกัวอย่างพิถีพิถันพูดง่ายๆว่าละหมาดด้วยความสงบเรียบร้อยละหมาดด้วยความพิถีพิถันเนี่ยทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นกัฟฟาเราะห์ให้กับบาปที่เขาได้กระทำมาก่อนหน้านี้พูดง่ายๆผลบุญการละหมาดมันจะไปลบล้างความผิดนั่นเองเห็นไหมครับว่านี่คือความ เมตตาที่อัลลอฮ์ได้ให้ทุกอย่างที่เราทำที่อัลลอฮ์สั่งมันคือภาคผลที่จะไปลบล้างความผิดของเราได้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ จากลากับท่านพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวเราได้มาต่อกันในครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม